สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมายากลเกี่ยวกับแบงค์นะครับ มาเล่นให้ดูนะครับ ผมจะมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งนะครับ กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าว่างเปล่าเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรอยู่ด้านใน โอเค ผมจะใช้แบงค์ยี่สิบนะครับ พับแล้วก็ เก็บไว้ในกระเป๋านี้นะครับ ใส่ไว้แบบนี้ โอเค ยี่สิบบาทเห็นไหมครับ ใส่ไป จากนั้นผมจะเก็บ ยี่สิบบาทนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้ผมก็จะมีนะครับ แบงค์ร้อย หนึ่งใบนะครับ แล้วก็แบงค์ยี่สิบอยู่ในกระเป๋า ผมจะทำแบบนี้นะครับ ผมจะ เอาแบงค์ร้อยเนี่ยนะครับ พับเหมือนกับแบงค์ยี่สิบ พับแบบนี้ครับ พับแบบนี้ แล้วก็พับลงแบบนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นนะครับว่า แบงค์ร้อยยังอยู่ในมือนะครับ ผมจะ ขยับแบงค์ร้อยแบบนี้นะครับ กลายเป็นแบงค์ยี่สิบบาท เห็นไหมครับ แล้ว แบงค์ร้อยอยู่ไหนรู้ไหมครับ เรามาดู แบงค์ร้อยย้ายเข้ามาอยู่ในกระเป๋าครับ Tranformation Bill.